นเรศ นิภากรพันธ์ที่ปรึกษาด้านสังคม คุณเตวิทเจริญเดชที่ปรึกษาด้านสื่อมวลชน อาจารย์แมนวัฒนยูที่ปรึกษาด้านสื่อมวลชนขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับกรรมการทั้ง 29 ท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะนะคะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีอย่างเป็นทางการแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเชิญท่านประธานเนาะแต่ต้องบอกว่าวันนี้ท่านประธานของเราใจดีมากเลยนะคะบริจาคเงินให้กับวัดพระบาทน้ำพุ
ถูกต้องครับ
40,000 บาทขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าจิตเป็นกุศลจริงๆนะครับผม้
โอ นะคะ
นะฮะ
ค่ะ ลำดับนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานของเรานะคะขอเรียนเชิญคุณบุญชยาเดชาเจริญสิริรองประธานการจัดงานวันแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระพุทธศาสนาขอเรียนเชิญค่ะนะคะต้องบอกว่า นะคะคุณบุญชยานะคะบริจาคเงินให้ 40,000 บาทเลยคุณ
นะครับผมตอนนี้วัดพระบาทน้ำพุนี่ก็ต้องบอกเลยว่ามีผู้ป่วยนะครับผมอยู่เป็นจำนวนมากนะจึงต้องการปัจจัยและเงิน มากๆเลยนะและยังมีสมทบอีก10,000 บาทด้วยนะครับผมนะฮะ คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธนะครับผมก็ยังมาสมทบเงินบริจาคอีก 10,000 บาทให้กับวัดพระบาทน้ำพุด้วยนะครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ